ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปลาได้รับพัสดุมากล่องหนึ่งนะคะก็จะมาเปิดทำคลิปเปิดกล่องพัสดุนะคะว่า เนี่ย สภาพข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะที่วันนี้มาทำคลิปก็เพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะขาดนะ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ ขาดแบบนี้เลยนะคะเป็นรูโหว่นี่เลยนะคะเนี่ยมาสภาพแบบนี้เลยนะคะเพิ่งได้รับดังนั้นปาก็เลยต้องทำคลิปนะคะว่าสภาพข้างในเนี่ยเอ่อ เรียบร้อยดีไหมถ้ามีอะไรเสียหายเราจะได้มีการยืนยันนะนะคะค่ะแล้วก็มาเปิดพร้อมๆกันเลยเนาะ โอ้โห ทะลุกล่องมาเลยนะคะ โอเค ป้าก็จำไม่ได้นะว่าที่สั่งอันนี้คืออะไรนะคะแต่คือมาแบบนี้เลยอะ นี่ แกะดูสิ นี่นะคะนี่ก็คือ ป้าจำได้แล้วพอเห็น เป็นบอนนะคะเป็นไม้ตระกูลบอนนะคะเอ่อโคโลคาเซียค่ะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นกรีนอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็ ลองสั่งมาปลูกดูนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยปลูกแกะดูข้างในซิว่าเป็นยังไง คือไม่คิดว่ามันจะใหญ่มโหฬารขนาดนี้นะคะ อย่างนี้นี่ ปลูกปลูกไปไม่นานเขาก็แตกแล้วนะคะอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย ก็ เขา ห่อตุ้มมาด้วยขุยมะพร้าวให้มานะคะเพื่อเก็บความชื้นนะแล้วก็ นี่แค่สองวันถึงนะคะคือ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมใช่สองวันถึง นี่แล้วก็สองต้นใหญ่สองต้นเล็กกับสองต้นใหญ่นะคะ สภาพเรียบร้อยดีนะ ค่ะเรียบร้อยดีค่ะ คือเงาเบ้งมากเลย ใหญ่จริงๆ อุ้ย นี่ คือใหญ่มากนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นค่อยปลูก นี่ค่ะ หัวเขาหัวเขาเนาะ รูมือนะคะ เต็มมือเลย โอ้ยอันนี้ก็มีไหลมาด้วยนะคะ โอ้ไหลหัก ไม่เป็นไร มันหักค่ะ ช่างมัน ก็เดี๋ยวเขาก็แตกอีก เพราะว่าดูดิ นี่ก็แบบดูดิ ดูการมีตาด้วยนะ นี่ตาก็มาแล้ว เดี๋ยวก็แตกอีกค่ะ เอาลงปลูกได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ยีนี้จะปลูกเลย ที่แน่ๆคือ ต้องหากระถางอีกแล้วค่ะ อันนี้ไซส์นี้ยังมีกระถางอยู่โอเค ค่ะปาก็เปิดเช็คแล้วนะคะปาสั่งไปสองต้นค่ะ แล้วสั่งสองต้นใหญ่นะคะ แล้วสองต้นเล็กเนี่ยเขาแถมมาให้ขอบคุณมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย ก็เรียบร้อยดีนะคะ ถูกต้องทุกอย่างค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Colocasia Green Coral นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยว ไว้คลิปหน้าพอเวลาปาเอาลงปลูกแล้ว แล้วเขาแตกใบขึ้นมาแล้วปาจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะ ค่ะวันนี้ก็ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ